สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะสวัสดี FC ช่อง SASI STYLE CHANNEL นะคะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นสูตรของแนวทางลาวพัฒนานะคะ เมื่อกี้นะคะแอดลงไม่ทันนะคะก็จะเป็นแนวทางของ น้องนอยนะคะก่อนอื่นนะคะฝากคำเตือนนิดนึงนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์แยกแยะนะคะสูตรที่คำนวณให้คำนวณจากตัวเลขและสถิติย้อนหลังนะคะไม่การันตีว่าผลจะถูกหรือผิดนะคะให้สมาชิกทุกคนโปรดนำไปเลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะ นี่ก็คืออีกช่องทางหนึ่งของคำนวณแนวทางพารวยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะถ้าอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับของขนมไทยนะคะอันนี้ก็จะเป็นของแฟนเพจของแนวทางขนมไทยนะคะแอดก็ลงไว้นะคะทุกคนถ้าใครอยากติดตามหรือว่ารับชมแนวทางนะคะสามารถไปติดตามได้ตามนี้เลยนะคะ อันนี้เป็น น้องนอยนะคะน้องนอยเดี๋ยวแอดเอาน้องนอยให้ดูด้วยนะคะ นี่น้องนอยของวันนี้นะคะ นี่นะคะ ยังไงมันไม่ชัดเลยนี่ อ่ะตรงนี้ไปนะคะ น้องนอยของวันนี้นะคะไอ้เมื่อกี้นะคะ ไปที่7มี75เนาะเวียดด้วยนะมี75ที่ออกเมื่อกี้นะคะแล้วก็71นะล่างออก71ไหมบนออก55ใช่ไหมนี่ บนออก655เนาะล่าง71ของ71แล้วก็นี่มีเวียดด้วยเวียด7550นี่เข้าหมดเลยนะ นี่ก็คือ3ตัว อ่ะอันนี้แอดฝากไว้นะคะทุกคน ทำไงทุกคนจะเห็นหมดมันก็ไม่ชัดถ้ามัน ตัวเล็กเกิน นี่นะ แคปหน้าจอไปดูได้นะคะถ้าใครยัง ไปต่อของปกติหมดเวลาเราต้องไป VIP นะคะ เอาไปเทียบดู มาตัวไหนบ้างนะคะเมื่อกี้ก็มาที่71แล้วก็เบิ้ลที่55เนาะก็ ไปทั้งตัวเจาะเลยนะคะในตารางนี้เอาไปวินได้นะคะ โอเค อันนี้ของนอยวันนี้เนาะ ของเมื่อวานนี้ก็ เข้าเยอะนะคะ ตัวเจาะกระจายแตกกระจายเลยนะ เอาให้ดูของเมื่อวานนี้ก่อน นี่ของเมื่อวานนะคะ ผลออกพิเศษที่231 231ก็เข้าตัววิ่งลูดไปนะคะคือเลข1ก่อนเนาะ นี่13ไม่มีในตัวเจาะ13ไม่มีในตัวเจาะนะคะแต่ถ้าใครแปลงไม่มีเลข3เนาะแล้วก็57 57 57ตรงไหนละ57 57มีในตารางนะคะ57ในตาราง นะคะนี่57ในตารางแล้วก็เวียดนะคะ729 729 ไง729ในตารางนะคะ7 729อันนี้คือในตารางนะคะ729 57ในตาราง729นี่นะคะแล้วก็31 31ไม่มีในตัวเจาะนะคะแต่ว่ามีเลข1ในตัววิ่งรูดนะคะ แล้วก็ปกตินะคะ781แตก3ตัวนะคะนี่781นะคะ781แล้วก็มีตัวเจาะ81นะคะ ออก75อีกแล้ว75ก็มีในตารางนะคะ75มีในตารางก็เข้าตัววิ่งรูดอีกนะคะที่81เนี่ย ต่อมานะคะ358มีแต่48เนาะ358ไม่มีเนาะ62ในตารางนะคะ62ในตาราง62ในตาราง แล้วก็ VIP นะคะ163ใช่ไหม163อันนี้มีแต่1663 163ไม่มีนะคะ92 92ในตารางนะคะอันนี้ก็เข้าวิ่งไปอันนี้92ในตารางนะคะในตาราง92เสียดายเนาะ163 216เนี่ย ต่อไปนะคะเวียด596 596ในตารางนะคะ3ตัวเลย596ในตารางนะคะมี596ในตารางนะคะ แล้วก็41นะคะก็จะเป็นตัวเจาะของ ตัววิ่งรูดของเราเป็นตัวฟันนะคะนี่ก็เข้าวิ่งรูดที่1กับ4ด้วยนะคะ ของเมื่อวานก็ประมาณนี้นะคะมาดูของน้องลาวกัน น้องลาวของวันนี้ น้องลาวงวดก่อนออกอะไรอ่ะ นี่ดูของงวดก่อนก่อนนะคะ ของงวดก่อนก็จะเป็น4 1 2 4 3 3เบิ้ลเนาะ3ตัว2ตัวคือ2 4นะคะ ในตารางเรามีเบิ้ลนะคะ4 3 3เนาะ3ตัว4 3 3แล้วก็ล่างที่2 2 4มันเข้าตัวกันของแอดนะคะ2 4แล้วก็4 3 3ตัววินในตารางนะคะ2 4ก็ประมาณนี้นะคะของน้องลาว สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะวันไหนล่ะ จันทร์เนาะของวันจันทร์นะคะมาดูของวันนี้นะคะ ของวันนี้ดูสิ ของวันนี้นะคะก็วันที่22 2 66นะคะ22 2 6 6 วันนี้แอดคิดว่าน่าจะปังปุริเย่นะคะระวังเบิ้ลหามเช่นเคย ระวังนะคะ เบิ้ลหามนะคะ ระวังเบิ้ลหามนะคะเบิ้ลแอดก็จะให้มี ใครชอบเบิ้ลนะ สำหรับตัววิ่งรูด แอดให้ที่7และก็9นะคะ ใครชอบไม่ชอบ9ก็กลายเป็น6ได้นะอันนี้คือวิ่งรูดก็จะเป็นตัวฟันที่79นะคะ79แปลงนะคะแปลงเลขก็จะเป็น19 16 76นะคะ76ประมาณนี้นะคะในตารางก็จะมี6 9 3 4 2 5 1แล้วก็7นะคะ เลขวินนะคะ1 6 4 5 3 2 7อันนี้เป็น9จริงๆตัวนี้เป็น8ได้นะคะ ก็จะเป็น1เท่ากับ7 8เท่ากับ3 6เท่ากับ9แบบนี้นะคะ นี่คือเลขวินของเรามาดูตัวเจาะของเรานะคะทุกคนค่ะตัวเจาะของเรานะคะก็จะเป็น70 71 72 73แล้วก็74นะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น90 9 3 9 4 9 5แล้วก็98นะคะ เปลี่ยน7เป็น1ได้นะคะ เปลี่ยน7เป็น1ได้นะ อันนี้ก็เป็น78ได้นะคะเป็น78หรือว่า13ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น14อันนี้ให้ทุกคนไปแปลงเอานะคะ 6 0 9เป็น6 6 3แบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็น6 4 6 5แล้วก็6 8แบบนี้นะคะก็จะเป็น6 3ได้แล้วแต่ใครจะแปลงนะคะอันนี้คือแอดแปลงให้ด้วยนะคะ6 3ก็ได้นะคะ อันนี้คือตัวแปลงให้นะคะ ก็เป็น1 2 1 4ได้นะคะทุกคนแปลงเอานะ ต่อมาชุดกัน ชุดกันก็จะมี62หรือว่า92นะคะ แล้วก็24มาแล้วจะมาอีกหรือเปล่าแล้วก็54นะคะ แค่นี้สำหรับ3ตัวนะคะทุกคนค่ะสำหรับ3ตัวนะคะ ก็จะมี9 6 4 9 6 3 6 7 9 6 2 4 6 3 2 9 7 3 9 7 4 9 3 4 6 7 3 6 7 4 6 3 4 6 7 4อ่ะซ้ำไหมเนี่ยทุกคนมันซ้ำนะเนี่ย6 3 4อ้าว6 3 4ก็ซ้ำ7 3 4มันต้องเป็น7 3 4นะคะทุกคน7ดูอีกทีนะคะ จริงๆวินในตารางได้นะ7 3 4มีแล้ว6 3 4 6 7 4 6 7 3 6 7 3 6 7 3 9 3 4 9 3 4 9 7 4 9 7 3 6 3 2 6 2 4 6 7 9 9 6 3 9 6 4โอเคก็ประมาณนี้นะคะ เน้นสูตรชอบตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ชอบที่มี64ด้วยจะมาไหม64อันเนี้ย64 73 6 6 2 6 3ที่มี63 ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับน้องลาวพัฒนานะคะอันนี้ แคปหน้าจอไว้นะคะทุกคนสำหรับเราวันนี้ได้แอดลงให้เลยนะคะ ชอบตัวไหนก็ตามนะคะเดี๋ยว สามตัว7 9 7 3 7 4 9 4 9 4 9 3 9 1อันนี้ก็ชอบนะ91แล้วก็98นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ